มาจ้า มาเด้อจ้า จัดไปวันนี้เมนูวันหยุดเด้อจ้า พี่น้องจ้า <laughs> เมนูวันหยุดเด้อ มันคืออะไรพี่น้องเอ้ย อยากกินแซ่บๆเผ็ดๆว่าเอ่อทำราดหน้าเด้อเจ้าจ้าพี่น้องจ้าแต่ไม่รู้ว่า เอาดูเอาเด้อจ้าว่าจะเป็นราดหน้าหรือว่า <laughs> เป็นอะไรเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าวันนี้ เมนูวันหยุดจ้า โอ้ย พี่น้องจ้า หนาว ออกไปข้างนอกมาจ้ะพี่น้องโอ้ มาตามนัดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอ่อเอาใบรับรองแพทย์มาจะไปให้เขาแย่จมูกมา หนาวพี่น้องเอ้ย ทำตามหน้าที่อีกแล้วไปให้เขาแย่จมูกทุกวันทุกวันพี่น้องจ้า วันนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาว หนาวคักหนาวเนี่ย มารอรุ่นกันอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเด้อจ้า แป๊บหนึ่งจ้ะ จ้าพี่น้องจ้าวันนี้วันนี้วันหยุด วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ไป เช็คมานะจ๊ะ ไปเขาเรียกว่าชเนนชเนนเทสเนาะพี่น้องเนาะมาเมื่อกี้นี่นัดบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยนัดทุกวันทุกวันจนลืมวันฉันน่ะลืมวันนัดพี่น้อง เออ เห็นเป็นวันหยุดเนาะนึกว่าจะ เออวันนี้จะนัดเลทหน่อยนึงแต่ว่า เขานัดให้ฉันเวียบ่ายโมงนี่แหละบ่ายโมงฉันก็ไม่ได้ดูเนาะวันนี้ ว่าเขานัดให้บ่ายโมงนึกว่าจะเป็นเลทเลทหน่อยสักสามโมงหรือว่าสามโมงครึ่งอะไรประมาณนั้นเนาะ <laughs> นัดบ่ายโมงไปหาหมอประมาณ <laughs> บ่ายสองบ่ายสองครึ่งพี่น้องจ๋าว่าโดนด่าอีกไหมเนาะเดี๋ยวถือใบนัดไป ใบนัดกับบ่ายโมงเนาะพี่น้อง แต่ก็บอกไม่เป็นไร นัดไม่นัดมันก็ต้องรออยู่อ่ะรอคิวนะพี่น้องเนาะ กิจวัตรประจำวันและทำงานนะก็เป็นประจำอยู่แล้วเนาะตอนนี้ก็มีงานเพิ่มขึ้นมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ทุกวันจะต้องเอ่อใบรับรองแพทย์ต้องวิ่งหาใบรับรองแพทย์เนาะ ไปยื่นที่ทำงานน่ะเนาะ วันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วจ้ะ <coughs> โทษด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเออเขาจะส่งผลมาทางอีเมลเนาะ เราจะต้องเอ่อคอยลุ้นเหมือนกันแหละเหมือนเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา โอ้มีอะไรจะเล่าให้ฟังอีกแล้วพี่น้องจ๋าวันวันนี้ มีข่าวจะเล่าให้ฟังอีกแล้ว อืมเมื่อวานนี่ไปซื้อของพี่น้องเอ้ย เล่าให้ฟังเด้อ ฉันก็ไม่รู้อะเนาะ ว่า อืมเห็นคนเออ เรื่องเออเขาเรียกอะไรอะ เรา ไปซื้อของฉันก็ใส่หน้ากากแบบนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ แบบธรรมดาไปเนาะ คิดว่ามันไม่เป็นไรก็ใส่มานานแล้วเนาะ อืม ที่นี่ พอดีบ้านจะอยู่ในช่วงที่ว่าเขาจัดงานเออคริสต์มาสเนาะ เขา <laughs> เขาบอกว่าฉันใส่หน้ากากอันนี้ไม่ได้เด้อพี่น้องจ๋าต้องเป็นเปลี่ยนเป็นหน้ากากแบบนี้ ถูกกิจลักษณะ จะได้ไม่โดนปรับ แค่โดนเตือนเมื่อวานนี่โดนเตือนบอกเอ้าก็บอกว่าเออบ้านฉันอยู่ตรงบ้านฉันอยู่นี่บ้านฉันอยู่ตรงมุมตึกนี่นะจ๊ะ บอกว่าอยู่ในมุมตึกแต่อยู่ในพื้นที่ของเอ่อที่เขาจัดงานเอ่อคริสต์มาส เราจะต้องใส่ให้มันถูกต้องคืออันนี้ที่เขาเขาอยู่ เขาลดหย่อนผ่อนโทษให้ฉันเขาบอกอันนี้แค่เตือนนะจ๊ะ ถ้า <laughs> ถ้าครั้งหน้าเจออีก <laughs> ฉันต้องโดนปรับพี่น้องเอ่ยวันนี้ก็เลยเอ่อออกไปข้างนอกก็เลยรออันนี้เลยจ้ะอย่างหนาตาสั่ง ใส่อย่างนี้เลยวันนี้กันลื่น เดี๋ยวโดนโดนเดี๋ยวโดนอีก ทีนี้ก็เลยสงสัย เออ บนรถฉันก็ใส่อันนี้นะเขาก็ใส่กันนะเนาะสงสัยมันจะเป็นดวงของฉันนะเนาะว่า มันจะต้องโดนนะนะ ก็เลยเออ เค <laughs> มาเล่าให้คนกบบ้านฟังบอกโอ้ยตายตายตายพูดประจำหลานย่าบอกโลกนี้มันอยู่ยากพี่น้องเอ้ยอยู่ยากจริงๆพี่น้องจ๋า คนทางบ้านเองเป็นอย่างนี้เด้อไหม ฉันจะต้องแบบ ปรับตัวอีกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย จ้า เป็นอย่างนี้ประจำจ้ะ <laughs> โชคดีโชคดีตลอดจ้ะพี่น้องจ้าหลานย่าโชคดีตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะจ๊ะวันนี้ก็เรามาเล่าให้ฟังเนาะกิจวัตรประจำวัน ของหลานย่าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวอีกแล้วเอกสารสำหรับไปทำงานพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพกันทุกคนเด้อจ้า โชคดีทุกคนเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ